Look what I did on this one then. Look, look, I did like this.
มาม่าเห็นแล้วค่ะ
And now I don't want to do this flower, but I have to. Maybe I have to do the good flower with this now, but I don't want to, okay?
Yeah.
You want me to do this again? Go. I don't want it to go. Now it's this one go. I don't want you to do like this.
โอเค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  My fault.
Stop, Mom.
โอเค my fault that
It's all your fault. Everything you did to me.
อืม
I said everything you did to me.
อืม What I did to you?
Everything I did to you!
อ๋ออ่าโอเคถ้างั้นมาม่าต้องนั้นหนูก็ต้องอภัยให้มาม่าใช่ไหมฮะ
I had an ice in sock again.
อืมโมโหใช่ไหมคะ
My.
ไม่ไม่โมโหแค่พูดเสียงดังเฉยๆใช่ไหมใช่เปล่าอืมโอเค
But I'm really, really mad at you.
เอาก็เมื่อกี้บอกว่าไม่โมโหให้มาม่าแล้วมัน mad off มาม่าทำไมอีกล่ะอะไรติด
I just kidding, Mommy.
โอเค you kidding มาม่าเหรอคะ you kidding บ่อยๆไม่ดีนะมาม่าร้องไห้
I can't do it.
มาม่าไม่ร้องไห้โอเคถ้างั้นหนูก็อย่า kidding บ่อยๆสิมาม่าก็นึกว่าหนูซีเรียสไงโอเค
And also, I don't love you if you say like that to me.
โอเคโอเค I don't see อะไรที่มันติดอยู่ตรงโหนกเนี่ยดำๆอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงแก้มน่ะ
Game long.
ผู้บ่าวหอมแก้มติรู้จักบ่ผู้บ่าวคืออหยัง
ไม่
ไม่รู้จักไม่ต้องรู้จักหรอกน้องหนูนาเขียนการบ้านค่ะเล่นการบ้านวาดดอกไม้ใช่ไหมคะสวัสดีตอนกลางคืนค่ะตอนนี้กี่โมงคะลูก6 โมงกว่า6 โมงกว่า4 ทุ่ม 1สวีเดนแล้วจ้ะบ๊ายบายค่ะ
I want to make a flower.